เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ เณรแก้วปราบกระหัง ในค่ำคืนที่หนาวเย็นและเงียบสงัดชาวบ้านต่างก็เข้านอนกันตั้งแต่ตะวันเพิ่งจะลับสันดอยแต่ยังคงมีบ้านหลังหนึ่งที่ยังคงจุดคบไต้อยู่เพราะหมูแม่มานของนางแตงอ่อนที่กำลังใกล้จะออกลูกเต็มทีเสียงมันร้องและกระสับกระส่ายคงได้เวลาที่มันจะตกลูก พี่ชาติเดี๋ยวๆเข้านางขาวมันคงจะออกลูกแล้วล่ะเราลงไปช่วยกันเถอะว่าแล้วแตงอ่อนก็เตรียมผ้าที่จะเอาไปเช็ดตัวให้ลูกหมูทั้งคู่ค่อยๆเปิดประตูกระท่อมลงมาและตรงไปยังเล้าหมูที่อยู่ห่างกระท่อมไปเพียงไม่ถึง20 วาเสียงร้องและท่าทางที่มันเดินไปเดินมาช่างผิดวิสัยของมันเพราะปกติแล้วหากหมูมันจะออกลูกมันต้องหาที่ลับตาหรือมีอะไรบังแล้วก็นอนรอเวลาที่ลูกมันจะออกมาเหมือนที่มันออกครอกก่อน เอ็งเป็นอะไรหรือนางขาวเจ็บท้องจะออกลูกทำไมไม่นอนลงไหนข้าดูสิว่ามึงใกล้จะคลอดหรือยังแตงอ่อนว่าพร้อมกับพยายามที่จะมองไปยังส่วนบั้นท้ายของนางขาวแต่มันก็เดินไปเดินมาทำให้เธอดูไม่ถนัดเสียทีทันใดนั้นก็มีลมพัดมาเสียงดังผึบผับคบไต้ที่อยู่ในมือของชาติวูบไปจนเกือบจะดับเสียงดังของลมพัดนั้นเกิดจากการขยับของบางสิ่งจนเกิดเสียงคล้ายกับใบตองกล้วยต้องลมจึงทำให้ทั้งคู่ไม่รับรู้ถึงความผิดปกติเพราะเล้าหมูนางขาวดันอยู่ติดกับดงกล้วยพอดีเงาวูบไหวทาบทับลงมาพร้อมกับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นคล้ายๆคางคกเน่าทั้งคาวและเอียนหมาอีเขียวที่เลี้ยงเอาไว้ก็ส่งเสียงหอนขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเมื่อเงาอันใหญ่โตทาบทับมาทางด้านหลังทำเอาเจ้าชาติรีบหันกลับไปตามสัญชาตญาณไม่ทันแม้แต่จะส่งเสียงร้องใดๆออกมาเมื่อมีวัตถุใหญ่และแข็งปะทะเข้ากับใบหน้าของมันอย่างจัง ร่างของมันหงายท้องร่วงลงกับพื้นกะโหลกศีรษะและใบหน้าของมันถูกตีจนยุบเข้าไปทั้งเลือดและสมองกระเด็นไปทั่วบริเวณแตงอ่อนหันขวับมาตามเสียงที่ได้ยินนั้นแต่ทว่าร่างดำทะมึนในความมืดก็พุ่งวาบเข้ามาประชิดตัวและฟาดไม้อันใหญ่อันเดียวกันที่จัดการกับเจ้าชาติไปก่อนหน้านั้นเข้าที่กกหูด้านข้างจนกะโหลกยุบไปไม่ต่างกันร่างทั้งสองล้มลงนอนตายใกล้ๆกันร่างชายหัวโล้นผอมดำดวงตาเป็นประกายแดงฉานใบหน้าที่สะท้อนแสงไฟที่กำลังลุกไหม้มันตวัดลิ้นเลียน้ำเลือดและสมองที่กระเด็นไปโดนใบหน้ารสชาติอันแปลกใหม่ไปกว่าตับไตและพวงไส้ทำให้มันรู้สึกพอใจจนต้องนั่งยองลงมาโน้มตัวไปข้างหน้าสองมือคว้าศีรษะของแตงอ่อนขึ้นมาและดูดกินสมองที่ไหลเยิ้มออกมาจนเกิดเสียงดังจวบจาบก่อนที่จะกระชากเครื่องในออกมากิน ด้านหลวงตาขาวกับเณรแก้วที่บัดนี้ได้ธุดงค์รอนแรมมาปักกลดอยู่นอกหมู่บ้านไปทางป่าช้าที่อยู่ไกลไปจากวัดราวๆ100 เมตรท่านนั่งหลับตาเข้าสมาธิจนจิตสงบนิ่งก่อนที่จะน้อมจิตเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานแต่ละภาพนิมิตเหตุการณ์ก็ปรากฏให้เห็นภาพภิกษุชราที่บัดนี้ได้กลายเป็นอสูรกายเดรัจฉานฆ่าสังหารมนุษย์เพื่อเป็นอาหารไปถึง2 ศพสิ่งที่ท่านเห็นยิ่งทำให้ปลงสลดสังเวชเป็นพระแต่ไม่เดินตามรอยของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อหลงผิดเข้าไปข้องแวะกับเดรัจฉานวิชาจนถูกมันครอบงำเกินกินจนจิตวิญญาณความผิดชอบชั่วดีหายไปจากมโนสำนึกจนนำพาให้ไปสู่การสร้างเวรสร้างกรรมเพื่อสนองความอยากของผีร้ายที่มันสิงสู่อยู่ในใจเมื่อเห็นว่าถ้าหากอสูรกายตนนั้นมีความปรารถนาที่จะกลับตัวกลับใจเหตุไฉนจะไม่ให้โอกาสเขาดูเล่ากระแสจิตอันผ่องใสและเมตตาถูกส่งออกไปเมื่อกระทบเข้ากับดวงวิญญาณของปีศาจมันปล่อยเครื่องในที่เหลืออยู่ไม่มากออกจากมือผุดลุกขึ้นยืนแงนเงยหน้าสูดสายร่อนจมูกไปมาในอากาศก่อนที่จะเหินฟ้ากระโจนทะยานบินตรงไปยังป่าช้าท้ายหมู่บ้านในทันทีปีกกระด้งอันใหญ่กระพือไปมีสากตำข้าวอันใหญ่ให้ขี่เหินฟ้ามีภาพฉากหลังเป็นพระจันทร์เต็มดวงกลมโตแต่มีเมฆเป็นเส้นสายพาดอยู่ตรงกลางและบรรยากาศรายล้อมเต็มไปด้วยหมู่เมฆสีดำทะมึนทำให้ภาพที่ปรากฏบนท้องฟ้าทำให้อสุรกายบาปกระหังช่างดูมีพลังอำนาจและน่ากลัว เณรแก้วเอ้ย ขอรับหลวงตาสามเณรวัย13 ปีหลังจากที่เรียนจบชั้นประถมก็ออกบวชเพราะไม่มีพ่อแม่อยู่ลำพังกับตาเมื่อตาพาตายจากไปจึงได้ออกธุดงค์ตามหลวงตาไปทุกที่ด้านจิตใจนั้นมีความแน่วแน่มั่นคงไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดเพราะหลวงปู่พร่ำสอนอยู่เสมอว่าเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายการมีสังขารเป็นทุกข์เป็นโทษไม่มีใครล่วงพ้นความตายไปได้แรกๆสามเณรแก้วก็ไม่เข้าใจแค่รับฟังไปเงียบๆหลังๆมาได้ใกล้ชิดกับหลวงตาท่านเมตตาสั่งสอนจนกระทั่งการเดินทางออกจาริกธุดงค์กับหลวงตาเป็นปีที่2เริ่มมั่นใจในความดีและไม่มากไปกว่านั้นคือมั่นใจในตัวของหลวงตาเพราะตามปกติวิสัยการเป็นมนุษย์ย่อมจะกลัวต่อพยันตรายนานานับประการแต่เมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่เหนือธรรมชาติมานับครั้งไม่ถ้วนสามเณรน้อยจึงไม่มีคำว่าใดๆอีกนอกจากรับคำและปฏิบัติตาม สามเณรแก้วอีกไม่กี่อึดใจนี้จะมีอาคันตุกะมานะเณรจงนั่งสงบใจภาวนาไปเถอะนะจะไปสนใจสิ่งรอบข้าง ขอรับหลวงตาเณรจะปฏิบัติตามคำสอนขอรับเสียงลมพัดมาอื้ออึงพร้อมกับหอบกลิ่นเหม็นเน่าและคาวคลุ้งและกลิ่นเทปที่หอมหวานของเหล่าอสูรกายคือของเสียตกค้างที่อยู่ในพวงไส้จนจมูกมนุษย์ธรรมดาที่ได้กลิ่นพานจะสำรอกถึงแม้ว่าจะไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยก็ตามเสียงแหบแห้งแต่ก้าวร้าวราวกับจะประกาศศักดาดังขึ้น นี่พวกเองบังอาจเข้ามาในถิ่นของข้าคงไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ละสิไป จงออกไปให้พ้นจากถิ่นของข้าวันนี้เจ้าโชคดีที่ข้ากินมาจนอิ่มหนำสำราญแล้วถ้าหากจังเดื้อด้านไม่ยอมไปพรุ่งนี้อย่าหาบักข้าไม่เตือน ว่าพลางมันก็กระแทกสากลงกับพื้นจนพื้นดินสั่นสะเทือน ท่านสมภารท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานแล้วทำไมถึงเข้าไปยุ่งกับอวิชชาจนกลายเป็นกระหังอย่างนี้เล่าถ้าท่านปรารถนาจะให้กระผมช่วยกระผมก็พอจะมีทางอยู่นะ ไป ไปให้พ้นไม่ต้องมายุ่งกับข้าหรือว่าที่ข้าไม่ทำอะไรเจ้ามันใจดีเกินไปถ้าดังนั้นก็ตายเสียเถอะ สิ้นเสียงกระหังท่านสมภารก็ฟาดสากตำเข้าลงมาดังมุ้งกลดแม้จะประหัตประหารให้แด่ดิ้นไปแต่ทว่าเสียงการประทะกันนั้นดังกึกก้องกัมปนาทเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมาพร้อมกับแสงสีทองสว่างวาบออกมาจากกลดของหลวงตาสากของมันแตกออกเป็นสองท่อนร่างของท่านสมภารกระเด็นไปหลายวาสำลักเอาเลือดสีดำเหม็นคลุ้งออกมาก่อนที่จะกระเสือกกระสนเหินขึ้นฟ้ากลับไปทางวัดด้วยอาการบาดเจ็บไม่น้อย ในหมู่บ้านที่บัดนี้เกิดความโกลาหลขึ้นเมื่อไฟจากกบใต้ที่หลุดกระเด็นออกมาจากมือของเจ้าชาติมันลุกติดกับแล้วที่เต็มไปด้วยเศษไม้เสียงแตกประทุและการลุกโหมไหม้เผาวอดแม้กระทั่งหมูอีกขาวที่มันต้องตายทั้งกลมตามเจ้านายของมันไป เอาพวกเราทุกคนช่วยกระดับไฟหน่อยนะอย่าให้มันลุกติดกับตัวบ้านล่ะ เอ้ยแล้วนี่นางแตงอ่อนกับเจ้าชาติมันไปไหนกันล่ะเนี่ยเสียงของผู้ใหญ่ตะโกนร้องถาม ก็ไม่รู้นะผู้ใหญ่เรือนมันก็ไม่มีใครอยู่เห็นเปิดประตูเรือนทิ้งไว้แบบนั้นนะข้าขึ้นไปเรียกก็ไม่เจอใครเจอแต่กองผ้าห่ม แย่แล้วแย่แล้วผู้ใหญ่ แย่อะไรเกิดอะไรขึ้นอีกวะ ก็นางแตงอ่อนกับไอ้ชาติมานอนตายอยู่หน้าเล้าหมูนี่ไง เมื่อไฟมอดลงแล้วซากศพที่ดำเป็นตอตะโกของทั้งสองนอนตายอยู่ใกล้ๆกันพรานเจิดพรานใหญ่วัย50เดินเข้ามาดูศพ ผู้ใหญ่ข้าว่าไฟไหม้แบบเนี้ยมันไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดาแล้วล่ะ ศพของมันทั้งคู่ถูกแปกที่ท้องเครื่องในหายเกลี้ยงที่หัวของมันทั้งคู่มีร่องรอยของกะโหลกที่ยุบและก็เป็นแผลฉกรรจ์ไอ้ชาติยุบไปทางหน้านางแตงอ่อนยุบไปทางด้านข้างตรงกกหูซ้ายคาดว่าผู้ที่ลงมือกับมันต้องมีพลังมหาศาลเป็นแน่ เอ้ยแล้วพรานเจิดล่ะคิดว่ามันเกิดจากอะไร ข้าก็ตอบไม่ได้จริงๆผู้ใหญ่แต่มันต้องไม่ใช่คนแน่ๆถ้าเป็นโจรเป็นขโมยมันคงไม่เอาเครื่องในของทั้งคู่ไปหรอกแต่พวกที่กินเครื่องในแบบนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่จำพวก อ๋ออย่าบอกนะว่ามันเป็นปอบนะในหมู่บ้านของเราตั้งแต่ยายปองกับยายจันดีตายแล้วก็ถูกเผาไปเมื่อ20 ปีก่อนในหมู่บ้านของเราก็ไม่เคยมีปอบเข้ามาอาละวาดอีกเลยนี่นาแต่ว่ากระสือก็ไม่มีอีกเช่นกันแล้วอีกอย่างพวกผีกระสือผีโพงผีเป้าเนี่ยมันไม่ค่อยมายุ่งกับคนสักเท่าไรหรอกนะมันกลัวคนจะรู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นใครมันจะไปหากินกบกินเขียดกินของเน่าไปตามเรื่องตามราวของมัน ผู้ใหญ่ว่าพรานเจิดเอามือขึ้นมาเกาคางที่รกรื้อไปด้วยหนวดเคราอย่างใช้ความคิดชาวบ้านที่เห็นสภาพศพของทั้งคู่ต่างก็ตกอยู่ในอาการหวาดกลัวบ้างถึงกับร้องไห้ออกมารีบกลับบ้านกันด้วยเพราะความเป็นห่วงลูกหลานที่ทิ้งเอาไว้ที่บ้าน เรื่องศพเดี๋ยวขอแรงพวกเองช่วยกันยกมาไว้ที่แคร่หน้ากระท่อมของมันก่อนแล้วเอาผ้ามาคลุมไว้พรุ่งนี้เช้าข้าจะไปหารือกับท่านสมภารแต่เช้าพรานเจิดไปด้วยกันนะ ทำไมไม่ไปตอนนี้เลยล่ะผู้ใหญ่ เอ้ยนี่มันก็ดึกเกินไปเอาไว้พรุ่งนี้เช้า6 โมงแล้วค่อยไปกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะไปเรียกก่อนแล้วกัน บ้านแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับไปกล่าวถึงท่านสมภารเมื่อกลับมาถึงวัดแล้วก็ตรงไปยังกุฏิแม่จีจันทันที นางจันนางจันช่วยข้าด้วยเว้ยนางจัน ไม่นานนักร่างของแม่ชีจันหญิงชาราวัยใกล้เคียง70ก็ปรากฏกายขึ้นราวกับหายตัวได้ ท่านได้รับบาดเจ็บใครทำท่านหรือข้าจะไปจัดการมัน อย่าเพิ่งเอ็งพาข้าขึ้นไปบนกุฏิก่อนแล้วก็รักษาให้ข้าทีร่างของแม่ชีเฒ่าที่ซูบผอมและผิวดำคล้ำราวเปลือกไม้ตรงเข้าไปพยุงร่างของท่านสมภารแล้วหายวับไปก่อนที่จะมาปรากฏกายในกุฏิท่านในห้องนั้นมีโต๊ะหมู่บูชาขนาดเล็กตั้งอยู่บนนั้นมีรูปปั้นอมนุษย์ในขันที่มีปีกกระด้งขนาดเล็กและสากตำข้าวที่หักกลางอยู่ในนั้นขันใบเล็กมีของเหลวสีดำช้ำเลือดช้ำหนองส่งกลิ่นเน่าเหม็นตลบอบอวนแต่มันก็ไม่ส่งผลต่อจมูกของทั้งคู่เลยแต่เฒ่าจันใช้มีดที่วางอยู่ใต้หิ้งนำมากรีดแขนของท่านสมภารแล้วนำขันที่มีเลือดเน่าๆอยู่เพียง2ก้อนบัดนี้มันมีสีเลือดดำข้นเพิ่งกรีดออกมารองได้เพียง 2-3 ส่วนของถ้วยแม่ชีจันก็ได้อาคมปิดบาดแผลรอยแผลนั้นหายไปราวกับว่ามันไม่เคยมีมาก่อนถ้วยเลือดนั้นถูกวางลงตรงหน้ารูปปั้นเสียงสวดพระคาถาประสานกันดังมาให้พอได้ยินทันใดนั้นเลือดในขันก็แห้งเหือดไปราวกับมีใครดื่มกินเมื่อมองดูที่ปากของรูปปั้นกลับมีร่องรอยของเลือดนั้นติดอยู่ที่ปากเมื่อช่วยเหลือท่านสมภารเสร็จแล้วนางชีจันก็กลับมายังที่พักของตนเอง หลวงตาขามองผ่านสมาธิจารและท่านก็นึกทอดถอนใจนี่ละนะดังคำที่ว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม จบจนรุ่งสางพรานเจิดกับผู้ใหญ่ก็มาถึงที่วัดเพื่อที่จะมาปรึกษาหารือเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เพราะเวลานี้โดยปกติท่านสมภารจะตื่นขึ้นมาทำวัดแล้วแต่เมื่อทั้งคู่มาถึงกลับยังไม่มีใครตื่นจึงเดินไปดูทางกุฏิของแม่ชีจันก็ปรากฏเห็นแกนั่งสมาธิจิตอยู่จึงไม่กล้าที่จะรบกวนแต่พอเมื่อทั้งคู่จะเดินหันหลังออกมาแกจึงเอ่ยทักขึ้น ผู้ใหญ่กับพรานมาหาหลวงพ่อแต่เช้ามีเรื่องอะไรหรือ ก็เมื่อคืนนี้เกิดเรื่องขึ้นกับสองผัวเมียเจ้าแตงอ่อนกับไอ้ชาตินะไม่รู้ว่ามันถูกตัวอะไรกินทันใดนั้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เดินมาด้วยใบหน้าอันซีดเซียว อาตมารู้แล้วล่ะโยมมันมีกระหังมาอยู่ที่หมู่บ้านของพวกเรา ฮะกระหังอย่างนั้นหรือหลวงพ่อเจอมันที่ไหนล่ะขอรับพรานเจิดว่า ก็เมื่อคืนมันมาที่นี่มันเป็นพระมันธุดงค์มากับเณรปรากฏอยู่ที่นอกหมู่บ้านของพวกเราใกล้ๆกับป่าช้านนนะมันทำร้ายอาตมาด้วยอาตมาสู้กับมันมันจึงได้พากันบินหนีไปอาตมาบาดเจ็บเล็กน้อยก็ดังจะโยมเห็นนี่แหละ ว่าพร้อมกับแสดงอาการไอออกมา พระธุดงค์อย่างนั้นหรือขอรับเราต้องไปดูกันหน่อยแล้วล่ะพรานถ้าอย่างนั้นพวกผมขอตัวก่อนนะขอรับ พรานเจิดกับผู้ใหญ่จึงมุ่งหน้าไปทางท้ายหมู่บ้านแต่ยังไม่ทันที่จะออกนอกบ้านเจอชาวบ้านที่กำลังใส่บาตรอยู่ ดูท่าทางเดินสำรวมเรียบร้อยถึงจะชราภาพแต่ก็แข็งแรงผิวพรรณผ่องใสเณรน้อยที่เดินตามก็ดูสำรวมมันจะใช่กระหังจริงๆหรือว่าพรานเจิด ข้าว่าเราเข้าไปสอบถามที่มาที่ไปดูก่อนว่าไปยังไงมายังไงเพราะดูมันประจวบเหมาะกันพอดีบ้านแล้วทั้งคู่ก็ไปกราบนมัสการขอรับพระคุณเจ้าไปยังไงมายังไงครับนี่ เจริญพรเถิดโยมอาตมากับลูกศิษย์ก็เดินธุดงค์ไปทั่วนั่นแหละนี่ก็ว่าจะไปถึงฝั่งโน้นอีก2 วันคงจะถึงวัดถ้ำผาจมแวะมากราบนมัสการหลวงพ่อวิชัยและจะขอปักกฎที่นั่นก่อนที่จะข้ามไปยังฝั่งพม่าไปกราบท่านครูบาที่วัดพระเจ้าระแชงคิดว่าจะได้จำพรรษาที่นั่นละโยม พระจราตอบออกมาอย่างไม่มีติดขัด พอดีว่าที่หมู่บ้านของกระผมได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นพระคุณเจ้าพอจะทราบเรื่องนี้ไหมขอรับ เวลามันประจวบเหมาะพอดีโยมทั้งสองก็เลยสงสัยอาตมากับศิษย์ใช่ไหมล่ะเรื่องนี้มันยาวโยมทั้งสองไปพบอาตมากับศิษย์ได้ที่หลังป่าช้าท้ายหมู่บ้านอาตมาคิดว่าจะอยู่ที่นี่อีก2 คืนขอรับรองว่าอาตมาไม่ใช่ภูตผีปีศาจหรอกและอีกวันสองวันทุกอย่างก็จะปรากฏ ท่านกล่าวพร้อมกับหันหลังกลับเมื่อเห็นว่าภัตตาหารที่บิณฑบาตมาได้พอฉันแล้ว พรานเจิดพบพิรุธอะไรไหม ไม่มีนะผู้ใหญ่ออกจะน่าเลื่อมใสเสียด้วยซ้ำข้าก็ว่าเหมือนกันนะไม่แน่ว่าท่านอาจจะเป็นที่พึ่งของพวกเราก็ได้เราไปจัดการเรื่องศพของสองผัวเมียนั่นก่อนดีกว่า ข้าว่าเราเอาไปฝังดีกว่าผู้ใหญ่และไปดักซุ่มดูไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอตัวการก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปให้หลวงพ่อปลุกเสกกระสุนแล้วล่ะกระสุนธรรมดาธรรมดาจะไปยิงผีสางได้ยังไงล่ะวะ ไม่ได้นะผู้ใหญ่ข้าจะปลุกเสกให้เองเรื่องนี้ต้องเป็นความลับให้ใครรู้ไม่ได้ เมื่อวางแผนกันเสร็จสรรพตอนนี้ที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นจึงเป็นการยากที่จะไว้ใจใครหลังจากที่ฝังศพของทั้งคู่แบบหยาบไม่ได้พิถีพิถันนักชาวบ้านทุกคนตกอยู่ในความหวาดกลัวต่างก็เข้านอนตั้งแต่ตะวันเพิ่งจะลาลับไปในหมู่บ้านจึงตกอยู่ในความเงียบสงัดพรานเจิดนอกจากจะเป็นพรานมือหนึ่งแล้วก็ยังมีวิชาอาคมพอตัวจึงสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใหญ่ในการทำภารกิจครั้งนี้ความมืดและวังเวงเข้ามาปกคลุมทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกเสียงหมาเริ่มหอนรับกันมาจากในหมู่บ้าน โอ้ยทำไมหมามันหอนอย่างนี้วะพรานเจิด เฮ้ยไม่เคยได้ยินหรือไงว่าที่หมามันเห่าน่ะเพราะมันเห็นผี บ้าเอ็งก็จะพูดให้ข้าเสียใจนะไอ้เจิด ด้วยความที่สนิทสนมกันมากเมื่ออยู่กันสองคนก็จะไม่ต้องมีคำว่าพรานกับผู้ใหญ่อีกต่อไปเพราะเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กทันใดนั้นสายลมก็พัดมาอื้ออึงภาพสัตว์ปีกขนาดใหญ่สองตัวมันบินร่อนมาลงเฉียดหัวคนทั้งสองที่แอบอยู่กับต้นมะเดื่อใหญ่มันบินใกล้เสียจนได้กลิ่นเน่าเหม็นของพวกมันเมื่อร่อนลงไปตรงหลุมฝังศพของสองผัวเมียนางกระหังจีจันก็ลงมือใช้เล็บขุดไม่นานก็ถึงซากของทั้งคู่หลังจากนั้นความสยดสยองก็บังเกิดขึ้นกับสายตาของทั้งคู่ทำเอาผู้ใหญ่กลั้นไม่อยู่เผลออาเจียนออกมามันทั้งสองหันควับมาพอดีดวงตาของมันทั้งคู่เป็นประกายแดงฉานออกมาเป็นลำแสงสีแดงพุ่งออกมาจากสองตาคู่นั้นทำเอาทั้งคู่ต้องกระโจนหลบไปคนละทาง จิบหายแล้วกูกระหังตาไฟอีกต่างหากพรานเจิดสะบดลั่นก่อนที่จะส่งกระสุนออกไปเมื่อพรานเจิดเปิดฉากยิงผู้ใหญ่ทองดีก็ยิงตามไปเช่นกันกระสุนรัวเร็วออกมาจากปากกระบอกปืนลูกซอง5 นัดของทั้งคู่เสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดพร้อมกับการผงะถอยของมันแต่กระสุนปืนของทั้งคู่ก็หมดลงเช่นกันและไม่มีจังหวะที่จะเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่เข้าไปทั้งคู่จึงวิ่งหน้าตั้งออกมาจากป่าช้าแล้วก็ร้องโบกเวกมุ่งหน้ามาหาพระธุดงค์ที่อยู่ไม่ไกลนักเจ้าผีร้ายมันเหินฟ้าขึ้นไปราวกับนกปีกหักเวลานี้คงไม่ใช่เวลาที่จะตามจัดการกับทั้งคู่มันมุ่งหน้ากลับไปที่วัดผู้ใหญ่กับพรานเจิดก็มาถึงยังจุดที่พระปรากฏอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วยขอรับหลวงพ่อกระหังกระหังขอรับ ทั้งสองลนลานนั่งลงกราบท่าน ใจเย็นๆก่อนผู้ใหญ่พรานเจิดปีศาจทั้งสองกลับไปแล้วกลับไปตั้งหลักเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บคืนพรุ่งนี้เป็นคืนเดือนดับคืนเสาร์ห้าวันพรุ่งนี้อสุรกายทั้งสองตนนั้นจะได้พลังจากด้านมืดทำให้มีพละกำลังเข้มขลังและการรวมตัวของมันทั้งสองจะเกิดเป็นอสุรกายพันธุ์ใหม่ที่มีพลังดุร้ายหากว่าจะจัดการกับมันในแบบฆราวาสก็ต้องทำก่อนที่มันจะฟื้นกำลังและกลางวันมันแทบจะไม่มีพิษสงอะไร หมายความว่าพวกผมต้องไปจัดการกับมันในตอนกลางวันใช่ไหมขอรับหลวงพ่อถ้ามันยังอยู่ที่วัดก็ดีนะสิว่าแต่ยายจีจันนั้นก็กลายเป็นผีกระหังไปด้วยพวกผมไม่เคยรู้เลยว่ากระหังผู้หญิงก็มี ผลของอวิชชาไม่เลือกเพศและวัยหรอกโยม แล้วหลวงพ่อพอจะมีของดีอะไรให้เราสองคนไปจัดการกับมันบ้างไหมขอรับ ไม่มีละโยมความดีก็คือของดีสิ่งที่จะจัดการได้ก็อยู่ในมือของพวกโยมแล้วไง ถ้าอย่างนั้นกระผมสองคนขออยู่ที่นี่จนฟ้าสางนะขอรับถึงจะเกณฑ์ชาวบ้านออกไปตามหา เอาเถิดโยมตามสบายอยู่ที่นี่จะปลอดภัย จากนั้นท่านก็ลุกขึ้นออกไปเดินจงกรมทั้งสองก็เอนหลังพิงต้นไม้นอนใกล้ๆกับกลดของท่านและหลับไปจนฟ้าสางความมืดแห่งรัตติกาลได้จากไปแล้วเสียงแห่งสรรพชีวิตได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล หลวงพ่อขอรับกระผมกับพรานเจิดขอนมัสการลานะขอรับนิมนต์หลวงพ่อเข้าไปรับบาตรที่หมู่บ้านพวกเราจะเข้าไปเตรียมของแล้วก็สำรับกับข้าวนิมนต์หลวงพ่อที่บ้านของกระผมเลยนะขอรับชาวบ้านทุกคนจะไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น อาตมารับนิมนต์ทุกสิ่งอย่างที่เตรียมถวายขอให้เป็นของกินง่ายดูง่ายและหาง่ายนะโยมไม่ต้องมีความลำบากในการจัดหาฉันให้ร่างกายได้มีรสชาติอาหารมาหล่อเลี้ยงเพื่อที่จะได้มีกำลังทำกิจก็พอ ว่าแล้วทั้งคู่ก็กราบลาหลวงพ่อและออกเดินทางกลับในทันทีเมื่อเวลาฟ้าสางมองเห็นเส้นสายลายมือได้อย่างชัดเจนแล้วหลวงพ่อกับสามเณรก็เดินเข้าไปยังหมู่บ้านบัดนี้ในหมู่บ้านเงียบสงัดแทบจะไม่มีผู้คนเมื่อเดินไปถึงกลางบ้านอันเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็พบกับชาวบ้านยืนรอใส่บาตรคนเป็นจำนวนมากถือขันใส่ข้าวดอกไม้และอาหารเมื่อรับบาตรจากชาวบ้านแล้วผู้ใหญ่จึงนิมนต์หลวงพ่อและสามเณรเข้าไปขบฉันภัตตาหารเช้าในบ้านของตนเพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือกันถึงเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ พวกเรากำลังจะเข้าไปที่วัดเพื่อออกค้นหาขอนิมนต์หลวงพ่อไปด้วยนะขอรับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้าน เมื่อถูกนิมนต์หลวงพ่อจึงต้องเดินตามเข้าไปในวัด ในกระท่อมของแม่ชีจันไร้ซึ่งวี่แววที่เหลือคือสถานที่สองแห่งที่เหลือตอนนี้คือกุฏิของหลวงพ่อกับศาลาไม้ที่เปิดโล่งมองเห็นทุกจุดคงจะไม่มีสิ่งใดที่หลบซ่อนอยู่ที่สุดท้ายที่เหลือก็เห็นจะเป็นกุฏิของท่านเจ้าอาวาสขณะที่พากันกำลังจะเดินเข้าไปก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเสียงฟ้าผ่าและมวลอากาศที่เมื่อครู่ปกติตอนนี้กลับมืดฟ้ามัวดินพื้นฟ้าดินแปรปรวนอย่างปัจจุบันทันด่วนทุกคนจึงหยุดการก้าวเดินก่อนที่จะเกิดพายุรุนแรงและสองร่างมีปีกอันใหญ่โตก็ปรากฏกายขึ้น ทุกคนรอก่อนถอยออกไปผู้ใหญ่ตะโกนลั่นร่างของปีศาจทั้งสองค่อยๆประสานรวมร่างเข้าด้วยกันผู้ใหญ่ดีกับพรานเจิดจึงสาดกระสุนอาคมออกไปทันทีแต่ทว่ากระสุนกลับกระเด็นออกมาอย่างเห็นได้ชัดมันไม่สามารถที่จะเจาะเข้าไปในร่างของมันได้เลยร่างใหม่ของมันได้ประสานกันอย่างสมบูรณ์แล้วอสุรกายตนนั้นสูงใหญ่มีแขนยื่นออกมาสี่แขนดูยั่วเจี๊ยบไปหมดมีหัวสองหัวเป็นหัวของยายจีจันกับหัวของท่านเจ้าอาวาสแต่มีร่างกายเป็นร่างกายเดียวกัน นั่นอสุรกายพันธุ์ใหม่อย่างที่พระธุดงค์ท่านว่าจริงๆและที่สำคัญเราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้หลวงพ่อขอรับได้โปรดช่วยพวกเราไว้ด้วยเถอะขอรับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสามเณรแก้วเถิดพวกเราถอยออกไปก่อนสิ้นเสียงของหลวงพ่อทุกคนก็ถอยออกมาเพื่อที่จะไม่ได้เกะกะเวลาที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันสามเณรแก้วก็ยังคงยืนสงบนิ่งไม่หวั่นไหวและตื่นกลัวใดๆเลย พวกมึงต้องตายตายกันทุกคน เสียงหัวเราะอันน่ากลัวนั้นทำให้ชาวบ้านที่ติดตามมาต้องวิ่งหาที่ซ่อนกันอย่างขวัญเสียเท้าอันใหญ่โตที่ยกขึ้นไม้จะเหยียบให้ทั้งคู่จมธรณีแต่ทว่าเมื่อมันกระทืบเท้าลงมากลับเกิดเสียงระเบิดจนเสียงดังกึกก้องร่างของอสูรกายกระหังกระเด็นออกไปเมื่อรัศมีสีทองที่ครอบคลุมร่างของสามเณรราวกับกำแพงแก้วครอบคลุมไปจนทั่วอาณาบริเวณที่มีคนอยู่เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งหลังจากที่สามเณรเริ่มบทสวดร่างของมันค่อยๆหดลงทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเหลือเท่าร่างของมนุษย์ธรรมดาแต่ทว่าก็ยังมีร่างกายอันแปลกประหลาดนั้นอยู่ก่อนที่ร่างนั้นจะล้มลงกลิ้งทุรนทุรายอย่างทรมานก่อนที่จะสิ้นฤทธิ์แล้วร่างก็ถูกไฟเผาจนมอดไหม้ไปในที่สุดชาวบ้านทุกคนต่างก็ดีใจไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอีก ผู้ใหญ่ได้กราบนิมนต์หลวงพ่อให้อยู่ก่อนแต่ท่านก็ยังให้คำยืนยันเดิมว่าจะเดินธุดงค์ออกจากที่นี่ในหมายกำหนดการเดิมที่ได้แจ้งไว้แล้วหลังจากนั้นหมู่บ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา